ตั้งแต่เกิดมาฉันก็ไม่มีแม่เลย คุณแม่เสียชีวิตตอนคลอดฉัน ฉันจึงเติบโตในบ้านที่หนาวเย็นกับแม่เลี้ยงที่ไม่ค่อยใส่ใจ แต่แม่ของฉันมีเพื่อนสนิทที่ร่ำรวยมาก ได้ยินมาว่ารวยจนไม่มีใครเทียบได้เลย ตอนที่ขบวนรถมารับฉัน ฉันกำลังถือถุงเก็บของเก่าที่เพิ่งเก็บได้ หญิงสาวที่แต่งตัวหรูหราคนหนึ่งกอดฉันไว้แน่น บอกว่าในที่สุดป้าก็เจอหลานรักของป้าแล้ว เธอชี้ไปที่ชายหนุ่มสูง1.85 เมตรที่ยืนอยู่ข้างๆ นี่คือลูกชายอะไร หล่อไหม แต่งงานกับมันไปเลย ป้าจะกลายเป็นแม่ของลูก ฉันชื่อซ่งเอชนามสกุลแม่ บางทีทุกคนอาจมีวัยเด็กที่แตกต่างกันไป แต่วัยเด็กของฉันไม่เป็นเช่นนั้น มันมืดมนจนน่ากลัว แม่ของฉันเสียชีวิตตอนคลอดฉัน ตอนนั้นสวรรค์ให้เธอเลือก แต่เธอกัดฟันเลือกการปฏิวัติ เพื่อเปลี่ยนม่าน ฉันมีชีวิตอยู่ แต่แม่ยังไม่ทันได้พบหน้า ฉันก็จากไปอย่างสงบ หลังจากที่ท่านเสียชีวิต พ่อของฉันก็เสียใจมาก จนไม่ชอบฉันเลย แม้แต่ไม่อยากเห็นหน้าฉันด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่รถขนเหล้ามาถึง เขาก็จะถามฉันด้วย ความรังเกียจว่าทำไมไม่ใช่แกที่ตักเหล้าล่ะ ฉันเคยคิดว่าเพราะคุณรักแม่มากเกินไป คุณถึงปฏิบัติต่อฉันแบบนี้ แต่เมื่อแม่เลี้ยงก้าวเข้ามาในประตูบ้าน ฉันถึงได้ล้มเลิกความคิดทั้งหมดที่เคยมีมาก่อน วันนั้นฉันอายุเพียง6 ขวบกำลังยืนบนเก้าอี้ตัวเล็กทำอาหารบนเตาพ่อเปิดประตูเข้ามา พร้อมกับผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่ง นั่นเป็นครั้งเดียวที่เขาหัวเราะกับฉัน ทรงสีนี่คือแม่ใหม่ของลูก มือของฉันถูก